Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพาแกมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2025 วันที่ 301 ทำความดี ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 113 ถึง 120 พระธรรมเพลงคร่ำครวญ บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 2 ข้อที่ 6 พระธรรมตีตัส บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 15 มีสมาชิกหลายคนในคริสตจักรของเราที่ดูเหมือนจะไม่เคยหยุดทำความดีเลย ทุกครั้งที่ผมเห็นพวกเขา พวกเขามักกำลังอธิษฐานเผื่อใครบางคน กำลังช่วยหนุนใจผู้อื่น ช่วยเสิร์ฟอาหาร ช่วยล้างภาชนะต่างๆ หรือนำอาหารไปให้คนเจ็บป่วย พวกเขาถวายให้กับงานของคริสตจักรด้วยใจกว้างขวาง และทำทุกสิ่งด้วยความอ่อนโยน และด้วยความกระตือรือร้นเสมอ ผมรู้สึกได้รับการหนุนใจจากแบบอย่างของพวกเขา พวกเขาไม่เคยเหน็ดเหนื่อยกับการทำความดีเลย ในสังคมของเราคำว่าคนชอบทำดี มักถูกใช้ในเชิงลบ เป็นคำดูแคลน แต่ความจริงแล้วการทำดีไม่ควรจะถูกมองแบบนั้นเลย ในกิจการบทที่ 10 ข้อที่ 38 บอกเราว่าพระเยซูเองก็เสด็จไปทำคุณประโยชน์ เปาโลก็เขียนถึงตีตัสว่า จงเตือนพวกเขาให้พร้อมจะทำการดีทุกอย่าง ความปรารถนาของเขาคือให้ผู้ที่วางใจในพระเจ้ามุ่งมั่นในการทำความดี จอห์นเวสลีย์นักเทศนาและผู้นำการฟื้นฟูคริสตจักรชาวอังกฤษ เคยกล่าวว่า จงทำความดีให้มากที่สุด ด้วยทุกวิถีทางที่คุณสามารถทำได้ ในทุกหนแห่งที่คุณไปถึง ในทุกช่วงเวลาที่คุณมี แก่ทุกคนที่คุณพบเจอ ตราบเท่าที่คุณยังมีโอกาส สิ่งที่ตรงข้ามกับการทำดีคือการทำชั่ว ผู้เขียนสดุดีมุ่งมั่นที่จะทำความดี เขาจึงกล่าวว่า เจ้าคนทำชั่ว จงไปเสียจากข้า คนทำชั่วนั้นเป็นคนสองใจ พวกเขาหลงไปจากข้อบังคับของพระเจ้าและเป็นคนหลอกลวง แต่ผู้เขียนสดุดีเลือกที่จะรักพระวจนะของพระเจ้า เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบัง และโล่ของเขา และวางความหวังของเขาในพระวจนะของพระองค์ มีความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างชีวิตของเปาโลก่อนและหลังพบกับพระเยซู ในติตัสบทที่ 3 ข้อที่ 3 เปาโลบอกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเราเองก็โง่เขลา ไม่เชื่อฟัง หลงผิด เป็นทาสของกิเลสตัณหาและความสำราญต่างๆ ใช้ชีวิตอย่างชั่วร้ายและอิจฉาริษยา ถูกชิงชังและเกลียดกัน แต่พระเยซูทรงเปลี่ยนแปลงเขาอย่างสิ้นเชิง ในติตัสบทที่ 3 ข้อที่ 4-5 เปาโลกล่าวว่า แต่เมื่อความดีเลิศและความรักของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรามาปรากฏ พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เราจึงตอบสนองต่อความรักและพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา ด้วยการทำความดี พระเจ้าไม่เพียงอภัยบาปให้เราเท่านั้น แต่ยังประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ช่วยเราให้มีกำลัง ที่จะสามารถทำความดีได้ นี่คือเหตุผลที่เปาโลสามารถเขียนถึงวิถีชีวิตที่เราควรดำเนินตาม โดยกำชับว่า จงเตือนพวกเขาให้เคารพการปกครอง และทำตามกฎหมาย และพร้อมจะทำการดีทุกอย่าง อย่าว่าร้ายใคร อย่าทะเลาะวิวาท แต่ให้ผ่อนหนักผ่อนเบา และแสดงความสุภาพอ่อนโยนอย่างยิ่งต่อทุกคน ความใส่ใจของเปาโลมุ่งไปที่ความสัมพันธ์กับผู้อื่น เขาหนุนใจให้เรามีกรอบความคิดที่จดจ่อที่ผู้อื่น ด้วยความถ่อมใจ และด้วยความจริงใจ การเห็นแก่ผู้อื่นโดยผ่านการรับใช้นี่เองที่ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรักพวกเขาได้ ในเพลงคร่ำครวญเราพบการบรรยายถึงความทุกข์ระทม ความโศกเศร้า การสูญเสียและความเจ็บปวดที่ประชากรของพระเจ้า ประสบในการถูกเนรเทศ ผู้เขียนพรรณนาถึงความบาปที่เป็นเหมือนแอกหนักอึ้งรอบคอ ที่ทำให้เขานั้นเหน็ดเหนื่อยและก็แบกภาระหนัก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูเสด็จมาประกาศว่า การเนรเทศจบลงแล้ว และเราไม่จำเป็นต้องแบกภาระบาปอีกต่อไป พระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก นี่คือความลับของการทำความดี คือให้เราอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ผู้เสด็จไปทำคุณประโยชน์ มอบภาระของเราให้พระเยซู และรับการพักผ่อนจากพระองค์ เมื่อเราเรียนรู้จากพระทัยที่อ่อนโยน และถ่อมลงของพระองค์ เราจะพบว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของการทำความดีทั้งสิ้น ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือหมดกำลังใจในการทำความดีบ้างหรือไม่ คุณจะทำอย่างไรเพื่อรับกำลังและแอกที่พอเหมาะจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาทำคุณประโยชน์ และเพื่อให้คุณยังคงมุ่งมั่นเดินตามทางแห่งความดีอย่างต่อเนื่องต่อไปได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงปลดแอกบาปออกจากเรา ขอบคุณที่เมื่อเราแบกแอกของพระองค์ แอกนั้นก็พอเหมาะ และภาระก็เบา โปรดช่วยเราให้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ รับใช้ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และออกไปทำความดีเหมือนอย่างพระองค์ในวันนี้และในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วนได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ